สไลด์สไลด์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนาย Apiwut Ngoenpojdoung นะครับนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับเลขที่ห้าครับ ที่มาของข่าวนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวสดประจำวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมโดยพาดหัวข่าวที่ว่าเผยวาฬบรูด้าติดอวนช็อกตายนะครับผม เมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับรวมร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีนายอธิบดี ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนายศรีสุขนะครับ และนายนพพลศรีสุขนะครับพร้อมด้วยสัตวแพทย์หญิงนันทิกาซันซื่อนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้แถลงผลงานผ่าพิสูจน์ซากปลาวาฬบรูด้านะครับที่พบเป็นซากตายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับบริเวณป่าโกงกางชายฝั่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ โดยแพทย์หญิงนันทิดาได้กล่าวว่านะครับจากการตรวจสอบเป็นวาฬบรูด้าเพศผู้นะครับผมอายุราวๆประมาณสิบปีน้ำหนักประมาณแปดสิบตันนะครับผิวบริเวณด้านนอกนั้นหลุดลอกออกหมดนะครับโดยมีสี่รอยลักใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งสันนิษฐานแล้วนะครับว่าอาจจะเกิดจากการเข้าไปติดอวนของชาวประมงนะครับและทำให้เกิดอาการช็อกตายในที่สุดนะครับผม สัตวแพทย์หญิงนันทิกายังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลขนาดใหญ่นั้นเมื่อเกิดเขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ถูกกดดันอยู่ในบริเวณที่แคบๆนานๆนะครับจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าสภาวะอาการช็อกและเกิดการตายลงในที่สุดนะครับ ด้านนายนพพลนะครับกล่าวว่าวาฬบรูด้านั้นไม่ใช่สัตว์ประจำท้องถิ่นของประเทศไทยเลยนะครับและในกรณีนี้ที่มาติดอวนประมงของชาวไทยนั้นก็เพราะว่าวาฬบรูด้าได้พบกับแหล่งอาหารนะครับจึงว่ายมาที่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสมุทรปราการและไม่ติดอวนชาวประมงนะครับ โดยตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการหาเตาเผาของเอกชนนะครับหรือว่าจะปล่อยให้ย่อยสลายในธรรมชาตินะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดมลภาวะทางอากาศนะครับ อ่ะโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมความคิดเห็นส่วนตัวก็คือเรา สมัยนี้นะครับเทคโนโลยีเราก้าวล้ำมากขึ้นแล้วนะครับเราควรจะมีการผลิตอุปกรณ์ดักสัตว์เอ่อดักจับสัตว์น้ำนะครับที่เป็นเฉพาะประเภทไปเลยนะครับผมว่าสัตว์เล็กควรจะใช้อย่างนี้สัตว์ใหญ่ควรจะใช้อย่างนั้นนะครับเพื่อไม่ให้การแบบ ติดปลาที่หายากอย่างนี้มาอีกนะครับผมครับ ที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับ วันที่สี่กรกฎาคมครับ
Apiwut นะครับดีอีกคนหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงเพื่อให้ดีสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ คือเขามีการเตรียมข่าวมาดีนะอ่านดีนะครับมีนิดเดียวตอนครึ่งแรกครึ่งแรก Apiwut จะ นี้ แล้วก็นี้นะ อ่าคือจริงๆแล้วถ้าถ้า Apiwut ปรับนิดเดียวนะปรับไม่ต้องเอามือลงอย่างนี้นะคือแค่คาไว้อย่างนี้ นะความสนใจเนี่ยมันจะไม่ถูกดึงไปตอนตอนที่เอามือลง นึกออกไหมฮะแต่สมมติทำดีนะครึ่งหลังเขาทำดีครึ่งหลังนี่เขาเขาก็จะคาไว้แล้วเขาก็จะเริ่ม เห็นไหมล่ะไม่ไม่ต้องมาลงอย่างนี้ นะครับ ซึ่งถือว่าทุกคนที่นำเสนอวันนี้ นะที่ผ่านมาเนี่ยดีทุกคนเลย นะครับดีทุกคนนะอ่า ครับเรื่องของปลาเนี่ยนะอันนี้ครูก็ติดตามข่าว